สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนล นะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่หนึ่งนะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ เมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้เด่นนะคะ เด่นเข้าเด่นศูนย์นะคะ แต่ตัวเจาะหลุดไปนะคะ ก็เข้ามาหลายรอบแล้วนะคะ เพิ่งจะมาหลุดนะคะ แอดก็จำไม่ได้นะคะว่าเข้ามากี่รอบแล้ว แต่ว่าถ้า เอฟ ซี เก่าๆตามก็น่าจะจะรู้นะคะ แต่รอบนี้นะคะเราก็มาลุ้นกันต่อนะคะของวันที่หนึ่งเนาะ กระดาษไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้วพี่น้องของรอบที่ผ่านมาเนาะ ก็เข้าติดต่อกันมาหลายงวดนะคะ งวดนี้ก็ขอให้แก้มือได้สำเร็จนะคะ ก็มาดูตัวเด่นนะคะของวันที่หนึ่งนะคะ เจ็ดนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ เอา หกหกนะคะ แปด เจ็ดสี่ศูนย์ห้าหกแปดนะคะสำหรับเลขในตารางนะคะ จับวินนะคะ จับวินสามตัว ถ้าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับให้นะคะ สามารถจับเองได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี มาดูนะคะ ตัวที่แอดจับมาตัวเด่นนะคะ มีเจ็ดนะคะ มีสี่ มีศูนย์นะคะ รูดรูดนะคะ รูดตัวไหนดีนะคะ ศูนย์ก็ยังรักอยู่นะคะ แต่ว่าตามสูตร เอาตามสูตรนะคะ เจ็ดกับสี่นะคะ เจ็ดกับสี่แล้วกันนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ใจยังรักศูนย์อยู่นะคะ ก็เลยเอามากันให้พี่น้องกันเนาะ รอบนี้ ตะหงิดตะหงิดว่าอาจจะมีเบิ้ลนะคะ อาจจะมีเบิ้ลนะคะ วันที่หนึ่งตรงกับวันศุกร์นะคะ ก็มาดูตัวเจาะกันก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมต่อนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะ แอดไม่ไม่ทำคลิปยาวนะคะ โหลดยากนะคะ Wi-Fi ไม่ค่อยดีนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดนะคะ สามตัว แอดจับให้แค่สองชุดนะคะ เจ็ด สี่ แปดนะคะแล้วก็ ศูนย์ สี่ หกนะคะ สำหรับกันนะคะกันวันนี้แอดให้กัน การเบิ้ลแล้วกันนะคะพี่น้องจ๋ากันเบิ้ลเนาะ กันเบิ้ล เจ็ดเจ็ด มดตัวเล็ก เจ็ดเจ็ดสี่สี่ หกหก ศูนย์ศูนย์นะคะสำหรับชุดเบิ้ลนะคะสามตัวก็ตรงโต๊ดนะคะสองตัวก็ไปกลับบนล่างนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะหยิบจับตัวไหนไปนะคะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี จ๋าแอดจะจัดจักหน่อยนะคะตัวนี้นะคะ ใจรักมากนะคะใจรักมากแต่ว่าไม่รู้จะมาไม่มาเนาะขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลนะคะ มาดูนะคะตัวที่แอดฟันนะคะ เจ็ดสี่เจ็ดแปดนะคะ สี่หก สี่แปดนะคะ อ่าสามตัวนะคะแอดชอบชุดนี้เลยเจ็ดสี่แปดจัดจักหน่อยเนาะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อ่าสำหรับชุดเบิ้ลนะคะเบิ้ลตัวไหนน่าจะมานะคะ หกหก สี่สี่นะคะ แต่ว่าส่วนมากแอดจะไม่ค่อยได้ได้อ่าเบิ้ลนะคะไม่ค่อยได้เล่นเบิ้ลนะคะส่วนมากก็จะเป็นรูดหรือว่า อ่ารัฐบาลไทยนี่ก็จะเอาตัวเจาะไปนะคะแอดก็เอาแค่ฟันให้แค่สี่คู่นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ อ่า เอฟ ซี ใหม่นะคะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางเวลาแอดลงให้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ